ไปดูเรื่องของการจัดกระเช้าในช่วงปีใหม่กันหน่อยนะคะสำหรับร้านค้าที่จังหวัดยะลาตอนนี้ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวค่ะมีการจัดเตรียมกระเช้าของขวัญรับปีใหม่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของราคาตอนนี้ก็ยังเป็นราคาเดิมนะคะแล้วก็มีการเน้นในเรื่องของคุณภาพสินค้าว่าจะต้องไม่หมดอายุค่ะซึ่งก็คาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีนี้ได้ดีอย่างแน่นอนส่วนขณะที่ห้างผ้ายะลาก็มีการจัดโปรโมชั่นลดกระหน่ำล้างสต็อกหวังกระตุ้นยอดขายในช่วงปลายปีแล้วก็คืนกำไรให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ นี่ก็เป็นร้านขายกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะที่อยู่ในย่านการค้าเขตเทศบาลนครยะลาตอนนี้เริ่มจัดชุดกระเช้าของขวัญปีใหม่กันแล้วนะคะมีหลายแบบให้ได้เลือกเลยค่ะหลายชนิดหลายราคาเพื่อที่จะนำมาวางจำหน่ายให้กับประชาชนให้ได้มาเลือกซื้อหานำไปมอบให้กับบุคคลที่เคารพที่รักที่นับถือกันในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ อืม
2567 ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะกระเช้าที่จัดทำออกมาวางจำหน่ายก็จะเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพกระเช้ารวมราคาก็กลางๆนะคะมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังรับจัดกระเช้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอีกด้วยนะคะซึ่งแต่ละกระเช้าที่เป็นกระเช้ารวมเนี่ยก็จะมีพวกน้ำดื่มเพื่อสุขภาพน้ำผลไม้ไมโลโอวัลตินนมน้ำขิงขนมปังนะคะส่วนกระเช้าสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นประเภทเครื่องดื่มบำรุงต่างๆแล้วค่ะ
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยประชาชนนะก็เริ่มทยอยกันออกมาหาซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่กันบ้างแล้วนะคะซึ่งก็คาดว่าในช่วงหลังวันที่ 20 ธันวาคมเนี่ยยอดการจำหน่ายกระเช้าปีใหม่จะคึกคักเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ
ต้อนรับ ลูกค้าเรียบร้อยเลย ส่วนใหญ่เป็นสุขภาพด้วย รวมๆหลายๆอย่างเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมเลย 300 350 400 500อะไรขึ้นไปเลย จนถึง บางคนสั่งชุด 3,000 เลยก็มี ราคาขึ้นค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขึ้น เน้น คุณภาพคือไม่หมดอายุ แล้วก็ให้ราคาคือพอดีพอดี
ขณะเดียวกันนะคะที่ห้างผ้าที่ยะลาเนี่ยนะคะเขาก็มีการปรับกลยุทธ์ลดกระหน่ำล้างสต็อกเลยค่ะคืนกำไรให้กับคุณลูกค้านะคะหวังที่จะกระตุ้นยอดขายในช่วงปลายปีรับเทศกาลปีใหม่ทีนี้คนก็เลยมาแห่ซื้อผ้าชิ้นนะที่จะนำไปตัดชุดใหม่ในช่วงปีใหม่เนี่ยกันคึกคักทีเดียวค่ะซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านมูฮัมหมัดอับดุลเลาะห์อยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาที่จะจำหน่ายผ้าตัดเสื้อทุกชนิดเลยมีหลายแบบหลายสีสันหลายราคานะคะให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกซื้อกันก็จะนำไปตัดเป็นชุดหรือว่าไปตัดเป็นผ้าคลุมศีรษะของสตรีชาวมุสลิมก็สวยงามนะคะ
ครับ ครับ
เป็นที่ถูกอกถูกใจทีเดียวละค่ะของบรรดาสาวๆนะคะชาวมุสลิมทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุวัยรุ่นถูกใจมากเลยนะคะส่วนราคาเนี่ยหลังนำมาลดราคา 20-50% ก็คือเรียกได้ว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ บางคนซื้อไปหลาย ๆ ชิ้น หลายแบบซื้อสต็อกเก็บไว้นำไปตัดชุดรายอนะคะ
ครับ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็เอาไปตัดชุดขายด้วยเหมือนกันค่ะ
ร้านเขาจัดโปรเพราะว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอะค่ะอาจจะได้แบบ เรียกร้องลูกค้าค่ะ ที่ผ่านมาคือจะเงียบค่ะ ร้านจะเงียบสนิทก็คือว่าอันนี้ก็คือว่าเรียกลูกค้าเข้าร้านจะได้โปรโมทร้านด้วยค่ะ ผลตอบรับดีค่ะ <laughs> ดีมากด้วย ช่วงนี้จะเป็นผ้าสลับยืดอาบายาและก็สลับลายแล้วก็ไหมอิตาลีลายไหมอิตาลีพื้นค่ะ